till i get up time is barely on our side i don't wanna waste what's left ก็วันนี้เนี่ยเป็นการจัดงานของอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นคิดอินฟลูเอนเซก็จะเป็นหนึ่งในโครงการภายใต้ FTI อินฟลูเอนเซอร์ซึ่งในปีนี้เนี่ยมีการร่วมมือกับทางของสมาคม i n f ฟล e n c e r และแครอแห่งประเทศไทยแล้วก็ยังมีสมาพันธ์ SME นะครับในส่วนของ i n f ฟลูเอนเด้วยนะครับก็มีการมาจัดงานมอบรางวัลแล้วก็รวมถึงมีการเดินเป็นแฟชั่นโชว์เด็กนะครับเป็นเ,เป็นเป็นรวมอยู่ในงานของอารยะสถาปัต เนื่องจากว่าเรามองเห็นว่า ใน أ, ประเทศไทยเหล่านี้เนี่ยเราควรจะต้องมีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับอย่างเช่นเด็กๆเนี่ยจะไปที่ไหนเนี่ยน่าจะปลอดภัยจะหกล้มหรือว่าจะเดินไปตรงไหนจะมีส่วนแหลมคมอะไรตรงนี้เนี่ยเราน่าจะมีการระแวกระวงัมวงมากขึ้นนะครับงานอายุสัปัาย์เนี่ยเราจะจะมีส่วนของผู้สูงอายุผู้ป่วยคนพิการนะครับเราก็เลยมองว่าเด็กก็มีนะครับดังนั้นปีนี้เนี่ยก็เลยมุ่งเน้นทางด้านส่วนของอินฟลูเอนเซอร์ส่วนของเด็กนะครับซึ่งจริงๆแล้วในอินฟลูเอนเซอร์เราอาจจะมองอหลากหลายนะครับ <c oughs> อย่างเช่นในสมาพันธ์เองก็ตามในสมาคมก็ตาม ดิสภาอุตสาหกรรมก็ตามก็จะมีกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์สําหรับเด็กผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพต่างๆเนี่ยก็จะมีในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าปีนี้จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับด้านของเด็กโดยเฉพาะนะครับก็ในส่วนอินฟลูเอนเซอร์ไม่ทราบว่าท่านส่วนของท่านประธานมีของสมาพันธ์มีอะไรเพิ่มเติมได้ครับออในส่วนของสมาพันธ์เอสเไทยนะครับแล้วก็มีการสรรเสริญอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับผู้ประกอบการครับให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เองในการที่เขาสามารถจะรีวิวและสาามมรรถที่จะโป สินค้าตัวเองได้แล้ววันนี้อีกวันนึงครับเป็นวันที่ดีมากมีเด็กๆเ,เนี่ยเป็นอินเอนเซอร์แล้วก็เป็นเวทีที่ทําให้เด็กๆเ,เนี่ยสามารถที่จะเติบโตเป็นอินเอนเซอร์ในนางตที่ดีขึ้นได้ครับท่านสมาชิกทางสมาคมจะมีการต่อยอดอยังไงกับน้องเยาวชนที่เพิ่งได้ไรนับะ อ๋อในส่วนนี้นะครับผมเห็นแล้วว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับให้น้องๆเด็กๆเ,เนี่ยสามารถที่จะรีวิวโปรดักต์ดีๆอย่างเช่นสินค้าของ s อสทั้งหมดนะครับที่เราดูแลทั้งหมดทั่วประเทศไทยนะก็สามารถให้น้องๆเนี่ยดูแลในเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ แต่ในส่วนของโซเชียลมันจะมีเรื่องเกณฑ์เรื่องของอายุของน้องด้วยอย่างนี้มันจะมีผลนะครกับเรื่องของการเป็นอิริสเซอร์ในส่วนนี้อาจจะต้องมีผู้ใหญ่เข้าไปควบคู่ด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ทางช่องทางทุกต่อเอยหรือเฟซบุ๊กอะไรอย่างนี้ยถ้าเรามีมีตาผู้ใหญ่เข้าไปควบคู่ด้วยก็สามารถตรงนี้ก็จะลงโปรโมทได้เหมือนกันได้ครับคือจะมีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวเรื่องกับการฝึกอบรมนะครับก็คือเรามีทั้งคุณพ่อคุณแม่สนใจอยากให้ลูกเป็นอิฟิสเซอร์หรือเด็กๆจะเป็นอิริสเซอร์ต้องทํำยังไงบ้าางนะะครรับเก็จมี ส่วนของสถาบันนะครับของ FJ เอ่อ Academy นะครับสามารถเข้าไปเรียนหรือว่าเข้าไปดูได้มีสอนหมดเลยครับตั้งแต่เรื่องการเป็นฟอูเอนเซอร์อยากเดินแบบนะครับอยากเดินแบบมาเดินแบบแฟชั่นนะครับของทางของสมาคมเสื้อผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะเข้ามาร่วมแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้อันนี้ผมว่าสําคัญจากในคําถามที่ว่าเด็กๆจะเป็นฟลูเอนเซอร์ต้องทํายังไงบ้างเยอะกว่าผู้ใหญ่นิดนึงครับจำเป็นต้องเข้ามาเรียนรู้ซึ่งวันนี้ค่อนข้างคือครับอยางมากผลเยอะมากเกณฑ์ในการรับรา วันของน้องที่ได้รับประกาศเอินอเอรจเซอร์น้องต้องมีเกจแต่เขาเรียกยังไงาเอ่อต้องเรียกได้ว่ามีผู้ติดตามในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีก็คือเรียกได้ว่าเป็นภาพลักษณ์จริงๆอยากจะให้เป็นภาพลักษณ์ส่วนใหญ่ที่มาวันนี้นะเป็นภาพลักษณ์ของครอบครัวที่ดีคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมแล้วก็จริงๆแล้วเด็กทํางานเป็นเอเจนเซอร์อย่างมีความสุขไมไ่รู้สึกว่าเหนื่อยหรือโดนบังคับมาทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับครับในท่าของคุณอาคาระครับเราจะมี ครับเรามีผลิตภัณฑ์เด็กเยอะเลยในสภาอุตสาหกรรมนะครับคิดว่าถ้าเ,เกิดอย่างน้อยสุดเนี่ยเป็นการถ่ายแอดอในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ที่ก็มาวันนี้เนี่ยคนรู้จักในวงกว้างเกือบทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเป็นนางแบบก็ได้นะครับจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆรีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ตัวเองใช้เนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่คนได้ฟังก็ได้อันนี้ผมถือว่าทุกวันนี้น่าจะเป็นรูปแบบใหม่เรียกได้ว่าจะเป็นแอดอย่างเดียวคงไม่เหมาะละคงจะต้องไปอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเข้ามาพ ทุกวัยก็ถือว่าสับสน,นด้านนี้ครับในอนาคตจะมีการรวมพาร์ทเนอร์หรือว่าการต่อยอดอย่างไรกันต่อไหมครกับการจรัดง,งานทั้งงานนี้และงานนี้มีแน่นอนครับเพราะว่าทางสมาพันธ์ SME สภา,าอุตสาหกรรมเนี่ยจริงๆแล้วอย่างสภาอ่อนค้าก็เวิร์กด้วยกันแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอินฟลูเอนเซอร,ร์ม,มีบทบาทหลักสําคัญในการที่จะเข้ามานะครับแต่สถาบันอย่างเรามี f m e influencer ทางของสมาพัคม SME ก็มีทางคณะ influencer โดยเฉพาะมีสมาคมเออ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 เอเอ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 อเ นเนีีย่ยรวมกันรวมตัวกันเพื่อออสร้างอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคุณภาพแล้วก็ช่วยดูผลประโยชน์ของกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ฝึกอบรมต่างๆทั้งหมดครับขายสครับถักมาพันสายอ๋อฝ่ายขนส่งานตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ถักอ๋อ ของอฟ้นานะครับในงานของสม,มาพคมเอสเอ็มไทยนะครับก็มีการสนับสนุนผู้ประกอบการให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็สามารถให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะรีวิวและสามารถที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็กินในกับโปรด์หนักของเขาเองแล้วสามารถที่จะเติบโาาตไปสู่โลกที่แบบว่าต้องการโปรดักนักกิกับการรีวิวผู้ประกอบการเองครับ ได้ครับก็ฝากไว้สําหรับท่านผู้ปกครองนะครับสนใจอยากจะดูในส่วนของงานอาจจะต้องบอกว่า2ส,ส่วนสุขภาพความงามส่วนหนึ่งกลุ่มผู้ปกครองส่วนหนึ่งอยากจะให้ลูกๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากจะลองหาสินค้าสําหรับเด็กนะสบู่เด็กจะเป็นเสื้อผ้าเด็กต่างๆตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามเยี่ยมชมใน F T I .Academy นะครับจะมีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆนะครับที่จะสามารถสร้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์เด็กแล้วก็สร้างเป็นรายได้นะครับ รวมไปถึงเขาเรียกว่ามีสินค้าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆได้รู้จักมากขึ้นครับได้ครับสนใจติดต่อมาที่สมาคมนะครับอินฟลูเอนเซอร์และ k ค l แห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าอยากติดต่อเนี่ยไปสนใจในสินค้าในกลุ่มสมาพันธ์ s m ็ีสภาอุตสาหกรรมนะครับก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ทุกแห่งเลยครับแต่ว่าถ้าสนใจเกี่ยวกับหลักสูตรเนี่ยซึ่งเราจะโพสต์ลงเรืนี้ก็คือ FTI t Academy นะครับ เสริมนะครับ่สมาคมอินฟลูเอนเซอร์และเคเอเอลแห่งประเทศไทยก็คือเพิ่งตั้งขึ้นแต่มีพันธมรตรเยอะมากก็คือสมาคมท่องสาวสาหกรรท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส,สมาคมพ่อค้าไทยค<ม>ือซึ่งเรามีความหลากหลายนักวิชาชีพมี s อสจะเชิญเข้ามาด้วย<ม>แล้วก็อินฟูต่างๆมาร่วมด้วยนะฮะก็คือว่าเราคิดว่าเราจะาครอบกลุ่มทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปรวมกันในสมาคมเพื่อสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆใ,ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ทุกเพศทุกวัยครับออออตอนนี้เรามีไหนการทที่ปิดอินฟเซอร์โอ้อินเซอร์เรามีเยอะมากตอนนี้เอ่อเอฟเอเอฟเเซอร์นี่หลัก10ล้านก็มีนะหลักบนตาม10ล้าน, 17, าน17 7ล้านก็มีครับแล้วก็จะมีกลุ่มตอนนี้แยกครับจะมีอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพ,พความงามจะมีกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นอันนี้เป็นกลุ่มเด็กนะกลุ่มเด็กเป็นกลุ่มใหม่ที่ตั้งขึ้นมาครับแยกหลากหลายกลุ่มครับครับคือทางเรากลุ่มผู้กลุ่มผู้สูงอายุมีเด็กผู้สูงอายุเอ่อจริงๆต้องบอกว่า อย่างในสาขาอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ย47กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับมีตั้งแต่เจลลี่พวกกลุ่มของเครื่องอหัดถักกลุ่มของแฟชั่นไลฟ์สไตล์มากมายเลยครับมีอยู่ทุกกลุ่มแล้วเราก็จะพยายามแมทช์อินฟลูเอนเซอร์เข้าให้เหมาะกับทุกกลุ่มอย่างเช่นของ SME ก็จะมีในอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะเอาเรียกได้ว่าหลากหลายผู้ติดตามหลากหลายเ SME ขนาดเล็กก็เรียกราคาที่เหมาะสมได้ด้วยครับกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะสมได้อีกอันหนึ่งก็คือทางสภาอุตนะฮะก็คือได้ทํา F.T.I. i n f e n c e r ก็คือคควบคุมตรงนี้เลย Influencer ทั yeah. oh. down, influence. ้งหมดเราได้จัดงานแข่งขัน Influencer 2ครั้งแล้วครั้งล่าสุดในปีนี้ก็ได้การมอบรางวัล Influencer ประมาณ40ประกว่าท่านก็คือตั้งแต่สูงแล้วก็ระดับกลางๆลงไปเลยตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ58 8นะมีเด็ก8ขวบนะ Influencer ที่ได้รรางวัลนะแปดขวบถึง53นะฮะก็คือเราจัดมาแล้วก็เลยคิดว่านะาปีหน้าเราก็จัดีกนะครับไปเรื่อยๆครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ